สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ มาเจอกับครูเจี๊ยบอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เป็นคลิปเกี่ยวกับ คณิตศาสตร์แสนสนุก เด็กๆยังจำตัวเลข 1 ถึง 10 ของเรายังได้ไหมคะ หรือว่าลืมกันหมดแล้ว ก่อนอื่นเลยครูเจี๊ยบมาทบทวนให้นะคะ นี่ ไหนเด็กๆลองนับ1 ถึง 10 พร้อมกันดูสิคะ นับพร้อมกันเลย1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เก่งจังเลยค่ะเด็กๆ ก่อนอื่นเลยที่เราจะมาทบทวนการบวกลบในวันนี้ครูเจี๊ยบมีเพลงมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ อยากฟังกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังเพลงกันก่อนเลยค่ะ
มาเรามานับเลข นับเลขนับเลขเรามา เรามานั่งนับเลข 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มาเรามานับเลข นับเลขนับเลขเรามา เรามานั่งนับเลข 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มาเรามานับเลข นับเลขนับเลขเรามา เรามานั่งนับเลข 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เพลงก็จบไปแล้วนะคะ ทีนี้เมื่อกี้ ในเพลงสอนเด็กๆร้องเพลงนับเลขใช่ไหมคะ ทีนี้นะคะครูเจี๊ยบมี โจทย์ปัญหานะคะการบวกการลบมาให้เด็กๆทบทวนกันนะคะ ก่อนอื่นเลยเรามาทบทวน การบวกเลข กันก่อนเลยค่ะวันนี้ครูเจี๊ยบมีโจทย์มาให้เด็กๆทั้งหมด4ข้อนะคะ ของการบวก4ข้อนะคะ เรามาทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ข้อที่1นะคะ อะไรบวกกันคะ12บวก7นะคะยังจำกันได้ไหมคะ เวลาบวก ต้องเอาตัวที่น้อยหรือตัวที่มากไว้ในใจ ตัวที่มากนะคะ แล้วชูมือตัวที่น้อยแล้วก็หักนิ้วเวลาเรานับใช่ไหมคะ ให้เด็กจำได้แล้ว เรามาทำข้อแรกพร้อมกันเลยค่ะข้อที่1 12บวก7เอาอะไรไว้ในใจ12กับ7อะไรมากคะ12มากเอา12ไว้ในใจชูขึ้นมาอีก7นิ้วขอดู7นิ้วค่ะ มีคนยังไม่ชูหรือเปล่าคะ แอบดูอยู่นะคะ นับต่อจาก12 12แล้ว13 14 15 16 17 18 19ได้เท่าไหร่คะ12บวก7ได้19 19มี1กับ9เก่งมากค่ะ ต่อไปข้อที่2ค่ะ อะไรบวกกันเอ่ย15บวก5อะไรมากคะ15กับ5เอาอะไรไว้ในใจเอ่ย เอา15ไว้ในใจชูขึ้นมาอีก5นิ้วนับต่อจาก15 15แล้ว16 17 18 19 20ได้เท่าไหร่คะ15บวก5ได้20เก่งมากค่ะต่อไปข้อที่3อะไรบวกกันเอ่ย10บวก10เอาอะไรไว้ในใจ เอา10ไว้ในใจชูขึ้นมาอีก10นิ้วขอดู10นิ้วค่ะเด็กๆนับต่อจาก10 10แล้ว11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 10บวก10ได้20 20มี2กับ0ข้อสุดท้ายของการบวกนะคะ 9บวก9 9กับ9มีค่าเท่ากันเอา9 1ตัวไว้ในใจ เอา9ไว้ในใจชูขึ้นมาอีก9นิ้วขอดู9นิ้วค่ะเด็กๆนับต่อจาก9 9แล้ว10 11 12 13 14 15 16 17 18ได้เท่าไหร่คะ9บวก9ได้18 18มี1กับ8เก่งมากค่ะ ต่อมาเรามาทบทวนการลบเลขกันนะคะเด็กๆวันนี้ครูเจี๊ยบก็มีโจทย์มาให้เด็กๆทำนะคะมีอยู่4ข้อ พร้อมหรือยังคะพร้อมแล้วเราไปชมกันเลยค่ะ โจทย์4ข้อของเราในวันนี้ ข้อที่1นะคะ เวลาลบ กำตัวที่น้อย นะคะนับให้ถึงตัวที่มาก ข้อแรกเราไปทำกันเลยค่ะ7ลบ7เด็กๆยังจำกันได้ไหมคะที่ครูเจี๊ยบบอกว่าตัวเลขเหมือนกันลบกันเหลือ อะไรคะเด็กๆเหลือ 0เก่งมากค่ะ7ลบ7เหลือ0 1ลบ1ก็เหลือ0 9ลบ9ก็เหลือ0นะคะยังจำกันได้นะตัวเลขเหมือนกันลบกันเหลือ0นะคะเด็กๆดูเครื่องหมายดีๆนะคะ แต่ถ้าเป็นเครื่องหมายบวกไม่ใช่นะคะ ต่อมาข้อที่2เด็กๆดูค่ะ10ลบอะไรเอ่ย10ลบ5 10กับ5อะไรน้อย5น้อยกำ5นับให้ถึง10ไหนใครไม่กำมือ มีไหมคะ นับให้ถึง10 5แล้ว6 7 8 9 10เด็กๆดูนิ้วที่ชูค่ะชูขึ้นมากี่นิ้วคะ5นิ้วเพราะฉะนั้น10ลบ5เหลือ5เก่งมากค่ะ ต่อมาข้อที่3 20ลบ10 20กับ10อะไรมากคะ20มากอะไรน้อยคะ10น้อยเพราะฉะนั้นกำ10นับให้ถึง20 10แล้ว11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ดูนิ้วที่ชูค่ะ ชูกี่นิ้วคะ 10 นิ้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น 20 ลบ 10 เหลือ 10 เก่งมากค่ะ 10 มี 1 กับ 0 ห้ามเขียน 0 แล้วก็ 1 นะคะ เลข 1 อยู่ข้างหน้า เลข 0 อยู่ข้างหลังนะคะเด็กๆ ต่อมาข้อสุดท้ายค่ะ 9 ลบ 2 9 กับ 2 อะไรมากคะ 9 มาก อะไรน้อยคะ 2 น้อยใช่ไหมคะกำ 2 นับให้ถึง 9 2 แล้ว 3 4 5 6 7 8 9 เหลือเท่าไหร่คะ เหลือเท่าไหร่คะเด็กๆ เหลือ 7 เก่งมากค่ะ อย่าลืมทบทวนบทเรียนนะคะ สำหรับวันนี้ คลิปนี้นะคะครูเจี๊ยบก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ให้เด็กๆเป็นเด็กดี ทบทวนบวกเลขลบเลขที่บ้านนะคะ อย่าลืมทำการบ้านนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ